สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาหาวิธีการประหยัดน้ำในการใช้หน้าแล้งแต่ทำยังไง โซนนี้ผมปลูกต้นประดู่ดอกแดงไว้ หนึ่งเดือนผมรดน้ำประมาณสองครั้งน่าจะมีเสียงลมนิดหน่อยนะครับ ทำให้ผมสิ้นเปลืองน้ำเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็ไม่มีผลอะไรดีขึ้นมาเลย นะครับต้นประดู่ดอกแดงผมก็ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร นะครับผมก็เลยหาวิธีแก้ไขหนึ่ง ประหยัดน้ำสองลดเวลาในการรดนะจากเดือนละสองครั้งให้เหลือหนึ่งแค่ครั้งเดียว สามได้ผลประโยชน์กลับมานะครับในเมื่อเราใช้ระบบสายน้ำหยดนะ ประมาณ สามสิบเซนต่อหนึ่งครั้งหนึ่งหยด นะพื้นที่ก็จะชุ่ม เราจะได้กลับมานะครับสามวิธีเนี่ยที่จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาล นะแล้วก็ได้ ดีนะถ้าผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชมกด subscribe กดแชร์ได้นะครับนี่ฮะ ผมจะได้ทำการปลูกกล้วย นะครับเนี่ยผมขุดหลุมไว้แล้วแล้วผมปลูกไปบ้างแล้วนะเพื่อจะประหยัดในการใช้น้ำประหยัดยังไงหนึ่ง จากเราลดเดือนละสองครั้งก็จะเหลือแค่หนึ่งครั้งเดียว นะครับ สอง ประหยัดเวลาก็คือ นะ อย่างที่ผมบอกฮะหนึ่งครั้ง จากสองครั้งเหลือครั้งเดียวแล้วก็จะประหยัดน้ำ จากเราลดครั้งเดือนละสองครั้ง เราก็เหลือแค่ครั้งเดียว นะครับเราก็ประหยัดน้ำไปเยอะ สาม ที่เราได้มาคือต้นกล้วยนะฮะ กล้วยผลผลิตเราก็จะได้ขายกล้วยได้ นะครับ นี่ฮะ ถ้าผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองไปปลูกได้นะครับปลูกกล้วยขอบสระ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของผมที่ผมปลูกไว้แล้วนะครับ นี่ครับกล้วยขอบสระที่ผมปลูกไปแล้ว นี่ฮะ ผมก็ใส่แกบดำนะแล้วก็ขี้ควาย แล้วก็ปลูก นะเพื่อป้องกันประหยัดน้ำ และจะได้ร่มเงาให้แก่ต้นไม้เนี่ยผมปลูกไปแล้วครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจ เอาไปทำได้นะครับนะประหยัดน้ำได้อย่างดีฮะคนที่มีน้ำน้อย หรือไม่มีน้ำนะในหน้าแล้งที่จะลดฮะปลูกกล้วยเป็นเพื่อนเป็นพี่เลี้ยง นี่ฮะ บริเวณขอบสระตามดินลูกรังดินเหนียว ก็สามารถปลูกได้ นะแล้วก็ประหยัดในการใช้น้ำนะลดน้ำหน่อยเดียวนะครับ โซนที่ไหนผมลดน้ำน้อยก็คือโซนถนนทางเข้า นะครับนั้นผมลดเดือนกันละครั้งเอง เมื่อที่แล้วผมลดไปแค่ประมาณสามครั้งนะครับประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละครับ เนี่ยครับผมปลูกตลอดแนวเลยครับ นั่นครับ เห็นขาวๆผมปลูกแล้วนะครับ นะท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปเป็นบัตรได้นะครับ สามารถลดปริมาณการใช้น้ำได้นะลดเวลาได้ อันที่สามคือเราได้กล้วยกินนะครับ เราได้กล้วยกินแน่นอน นะครับกล้วยหอมกล้วยพันธุ์ทนแล้งนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ ไปทำได้นะครับกดแชร์ได้นะครับ เช้านี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน เช้านี้ก็สวัสดีครับ